ดังนะสิบรรษาหาบรรลือได้มาทายอีกนะ
อืม อืมให้ได้มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะปู่เนาะ
เออตัว
ขอบารมี
เออ
ย่าสบายเงินสบายทอง
อืม
ค่ะขอบารมีได้ย่า
กับงาขามเถ่าและเป็นเป็น บักหลายปีเลย
ค่ะ
นี่งาขามเถ่า
อ่าค่ะอ๋อค่ะ
แกนเบิ่งแกนเพิ่นแกนบักใหญ่
ค่ะ อืม
งางาขามเถ่า
โอ้เพิ่นอุดมสมบูรณ์คักเลยนี่ปู่ แบบเหมือนชุ่มชื่นเขียวสะอุ่มชุ่มชื้น
เอามือข่อยคือสั่นยิกๆเขาก็คือมือสั่นไม่พอ
บ่ อย่าเฝ้าสันปู่อย่าเฝ้าสัน
อืม อ้าวสั่นสู่
สันสู่ค่ะสันสู่ ก็ได้ พร้อมงาขาม
เออขามเอาเพิ่นเอามาถวายอยู่บ้านนายอมันคือเจ้าเรียกบ่ผิดนั่นแห้ละ
ค่ะ โอ เพิ่นที่มาที่ไปของเพิ่นจังไดเพิ่นก็ได้เอามาถวายค่ะปู่
มันโคน
มันโคน
มันโคนลงบาดนี้
อืม
ข้าเจ้าก็ได้วามันเป็นไม้ตั้งแต่ปู่แต่ปู่ข้าเจ้าก็เลยบ่อยากให้ก็อยากแบ่งไปวัดนั่นวัดนี่
ค่ะโอ
เพิ่นก็เอาไว้วัดอันบ้านนายอนำ
้ ค่ะ
เออบ้าน
อืม
ผู้ใหญ่บ้านก็ได้เอา มาถวายพีไว้
ค่ะ
องค์หนึ่งทอนหนึ่งสิละ
ค่ะ
อืม เพราะว่าเพิ่นว่าเนี่ยครูพระอาจารย์มากจังสินะ
ค่ะ อาจารย์มาของ
เออเอาเด้อขึ้นน้ำขมากคำพูนี่เลยงาตะเคียนเอ้ย
อืมค่ะ
ประวัติก็บ่ธรรมดามาอยู่นี่สิบปี
ค่ะ ค่ะ
เป็นวัดที่อธิษฐานได้เนาะบวช
ค่ะ
บวชปีห้าห้า
ค่ะปู่
บาทนี่ ก็เลย อธิษฐานว่าสาธุเด้อถ้าผู้ขาที่เจริญทั้งนี้บวชหาคุณพ่อคุณแม่ผู้ขาไปพ่อวัดห่างๆอายุกลางเมือง
ค่ะอืม
เออ
วัดห่างๆแต่อยู่กลางเมืองติปู่
บ่ เอออยู่กลางเมือง
ค่ะ
มาจำพรรษาอยู่วัดดงคุ้มเข่าตำบลฟังขวางอำเภอเมืองสกลนครในพรรษาหนึ่ง
อืม
มันจังไดเรามีคนเบ้าให้บ่ม่วนจังซี่นะคล้ายๆว่าดนมันแบบทั้งนี้ก็หาพระได้บาดนี้
ค่ะอืม
เออทั้งนี้ก็หาพระ ก็เลยว่าพระอาจารย์ บ่ออกบ่อยู่นำเด้อออกพรรษาสิอัน ทีนี้สิไป อยู่หม่องใหม่ได้วางสินะ
ค่ะ
บาดพอดีง่ายออกจากหันคือเข้าว่าแล้วมาอยู่วัดสว่างติ๊กสมบูรณ์ที่ในเมืองเอ่อในเมืองสกลนครนั่นล่ะอยู่ติดเมืองนั่นล่ะ
ค่ะ
อยู่คืนหนึ่งหลวงตาเราเป็นคนบ้านนี่แต่เราไปบวชอยู่บ้านศรีวิสา แล้วก็เลยโทรศัพท์หาว่าเออ เนี่ยคุณน้อยมาอัน มารับกฐินให้แน่ว่าเราพังผือเพิ่นว่าว่านี่
ค่ะ
อยู่ไสเนาะในในใจเนาะบ่ฮู้จักเนาะมาอยู่ใหม่ๆอันพรรษาเดียวบ่ฮู้จักบ่ได้ไปไสมาไสเอออยู่หั่นล่ะเดี๋ยวเออ
ค่ะ อืม ค่ะ
เดี๋ยวอันหลวงพ่อสิไปรับเพิ่นว่า เพิ่นไปรับมาบุญกฐินเพิ่นก็วันที่สามสิบเอ็ดล่ะเพิ่นไปรับมา
ค่ะ
เข้ามาแล้วเห็นไหมมันตึบนะตึบในหัวใจเฮานี่โอ้โหแต่ว่าเฮาได้ฮ้องออกสินะ
อืม ค่ะ
นี่บ่วัดที่ผู้ขาอธิษฐานไว้ ถ้าแม่นก็ขอให้
อืม
ผู้ขาอยู่เย็นเป็นสุขและพระญาติโยมสร้าง
อืม
วัดว่าอารามไว้ว่าพุทธศาสนาก็เลยวางสิ
ค่ะ
ก็เรื่อยๆมาก็มาอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งผู้นั้นก็ว่าบ้านเก่าเมืองขอม
อืม
ก็ลงไปมีแต่กระดูกกระเดี่ยว
ค่ะ
ก็แม่นอีหลี
ค่ะ
บานี้กุดห่างๆหมองหันก็มีเป็นตกเสามันเป็นเสาตกมันแล้วผู้ใดเข้าไปอยู่ก็ได้พระไปนอนก็ลงมาอ่ำเพิ่นสินะก็ชื่อว่าเป็นแม่นางตานีบุญสิรินั่นตรงนั้นนะ
ค่ะ เออ แม่ตะให้ว่า
เออแม่นางตานีบุญสิรินั่นมองห่างๆฮะ
อืม ค่ะ
อืม
ก็เลยได้ม้างออกแม่นบ่ค่ะปู่
เออ
ม้างเลย
ปวกกินนั่นแล้วก็คอยล้มพัดก็แตกไปแตกไปแต่
ค่ะอืม
อืม จังว่าอยากได้ทำไมถึงว่าก็คิดว่าอยู่ว่าสิเฮ็ดให้เพิ่นงามๆเอากระจกใส่ซื้อหุ่นมาไว้นะความในใจฮะ
ค่ะอืม
บานี้คนเข้ามานี่ประตูสิเปิดออกเปิดเข้าสินะ
อืม
อาตมามาอยู่ผู้เดียวก็คือตื่นในบ้านห้วย
ค่ะ
คือตื่นอยู่อาทิตย์หนึ่งโยจิมาหลอกเจ้าของนี่ว่าเอาถ้าที่ตายย้อนเฮ็ดความดีให้มันตายเบิ้งก็ได้ว่าสิเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นบ่มีหยังเลยแบบก็ดีขึ้นมาเป็นลำดับลำดับ
ค่ะ
มาพาญาติโยมจัดผ้าป่าครั้งแรกมาอยู่นี่ได้เงินหกหมื่น
ค่ะ
เออก็มาเก็บไว้ให้เขาเก็บไว้
อืม
แล้วก็เฮ็ดกฐินถัดมาก็ได้เงินแสนสองเอาแสนห้า
ค่ะ
ก็มารวมพลังแล้วซื้อดินมาถมบ้านี่
ค่ะ
ซื้อดินมาถมแล้วก็เอานั่นล่ะที่ว่าเฮ็ดปูใหญ่เฮานั่นล่ะเฮ็ดเฮ็ดศาลาวิหารใหญ่ขึ้นมาเอาปูมาไว้หั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
หั่นล่ะก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเท่าอยู่นี่ล่ะแต่ว่าเฮาเนี่ยสอบว่าคันสอบว่ามันยังจุดใดแน่ก็พอดีเห็นแม่พรกับน้องนัดมันได้สะดุดได้อยากฮู้อยากเห็นก็เลยให้มาแม่พรกับน้องนัดมาซื้อมาเบิ่งให้
ค่ะ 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 แต่ว่า
หาเพิ่นเปิดให้ได้สร้างเจริญขึ้นกว่านี้ซั่นนะ
อืม ค่ะ โอ้ แม่ย่าตะเคียนอยากได้ชุดงามก็สิได้บัดนี้แหละเนาะปู่เนาะ
เออ
ค่ะ เพราะว่าบางเทื่อบางสิ่งบางอย่างแนวเราบ่เห็นเนาะปู่
อืม
นี่แหละแต่ว่ารู้จักกับผู้ที่เพิ่นบ่คือเรานี่ เพิ่นก็สิเป็นแปลกๆอยู่เดะ เราก็สิให้ว่าเราสังเกตเอาเนาะปู่เนาะ
อืมอืม
เพิ่นสิบ่คือไทเราดอก การเว้าการจาก็สิบ่คือกันเด้อ อืม อืม
<laughs> ดัดจริตคนมันบ่คือกันดอกบ่ต้องตีดอก เอฟ ซี เอ้ย
ค่ะ
เออแต่ว่าเขาทำดีเป็นหยังก็ได้ขอให้เป็นคนดีเท่านั้นล่ะ
ค่ะ ให้มันสิ คือ คือนี่แอดมักตรงนี้ได้ปู่ พรมักตรงที่ว่าสิตายญ้อนทำความดีก็ให้มันตายไปโลดเนาะปู่
อืมบ่ตายจ้อยเขายังรุ่นอยู่นี่
บ่ตาย <laughs>
ลองลองเบิ่งว่าพระองค์นี่สิสิบ่ตายกันนี้ยังสินะไทบ้านนะ
ค่ะ
อยู่นี่สิบปีสิบเอ็ดปีค้าแล้วมิแต่ดีไปนาการค้าอะไรแต่รวย
ค่ะ ค่ะ สาธุเนาะปู่
<laughs> แต่พาญาติโยมเฮ็ดบุญไปเรื่อยๆมื้อนี้ก็สิได้ไปทำบุญพุ่นทั้งอำเภอบัวขาว
ค่ะ
เออไปทอดเทียน
บัดนี้หา หาญาติโยมอยากขอเบอร์โทรนี่สิอนุญาตให้เพิ่นได้บ่คะ <laughs>
<laughs> มันสิได้นอนบ่ มันสิได้ภาวนาบ่
ค่ะ เดี๋ยวจั่งใดคันซั้นก็
เออจังติดต่อแม่พรเด้อ
ค่ะ คันเนาะค่ะ
เออจะพึ่งจังติดต่อแม่พรก็ถ้าอยากร่วมอยากสร้างน้ำเนาะหยังก็ได้อืม
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวสิซั้นก็สิได้ติดต่อมาอีกเทื่อหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ
เออ
ไอ้ปู่เนาะ
บัดห้า
อ่า
มันเข่ามันเห็นอีดีมันได้อีดีอืม
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็อยากให้อยู่หั่นล่ะเพราะว่าเขาก็กำลังสร้างกำลังแปลงไปเรื่อยๆพระอาจารย์มาอยู่นี่สิบปีนี่มาที่แรกก็มาสร้างศาลาใหญ่ตั้งแต่ปีห้าแปด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อวยไปเพิ่นทั้งคนนี้พอ
ค่ะ
อวยไปทางศาลา
ค่ะ
มาสร้างมาสร้างศาลาใหญ่อยู่นี่ห้าปีแล้วนี่ศาลาใหญ่องค์นี้ตัวนี้
ค่ะ
เริ่มวางเสาวางคานตั้งแต่วันที่เออเดือนพฤษภาแปด
ค่ะ
ก็สร้างมาเรื่อยๆเฮ็ดมาเรื่อยก็รู้สึกว่าห้าหกปีได้ใส่กิจทรงแล้วนะก็บอกแล้วสมบูรณ์ดอกก็ไว้เหลือติดใบละกาเหลือใส่แอวขัน
ค่ะ ขออนุญาตเด้อยาเด้อ
แล้วก็ค่อยมีเงินค่อยเฮ็ดไป
ค่ะ
เรื่อยเออ
โอ้ทางนั้นเนาะเสาตกมันกับทางนั้นเนาะค่ะอาจารย์ไอ้ปู
เออเสาตกมันนั่นแหละทางนั้นที่เดียวไปเป็นกุฏห้างนั่นน่ะ
ค่ะ เออกุดห่างกันเสาตกมันอยู่ทางนั้นเนาะให้ว่าบริเวณรอบๆมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่สมัย
อืม ปีมา
โบราณกาลเนาะค่ะเนาะ
ได้หรือว่าไปคุณได้ปะ
ซื้อ
ไปปู่ย่าตายายนี่ต้นบักม่วงนี่ก็เป็นสองร้อยสามร้อยปีใครเกิดมาก็เห็นโลด
ค่ะ
อืม
อืม
ใครต้อยก็บ่ได้เป็นคนแปดศอกอยู่นี่เขามานั่งเสียหญ้าอยู่แม่พอเอ้ย
ค่ะ
อันสารข้างๆคนนี้เฮ็ดไม้แค่แรงสิเป็นบ่
ค่ะ
บานนี่โอ้ยกูจะมาอยากอันเฮ็ดสารให้แต่ฝนก็สิตกสินะ
ค่ะ
ยามบ่แดงไปบอกเลยข่อยเฮ็ดมือสินะ
อืม
นี่จังสิเด้นี่ข่อยบ่จะเป็นคนก็สิตีหาสองแม่นบ่แต่ว่าข่อยตีผู้เฒ่าเป็นเก้า
ค่ะ เออ
มือเป็นเจ็ดข่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่ข่อยนับใส่เด้อเจ็ดเก้าตรงๆไปสร้างศาลให้เพิ่น
ค่ะ ค่ะ โอ้ถ้ามันบอก พร พารวยนี่ปึกอีกปูหาสองค่ะคักเลยดิ
เออเออเขาสิตีเสมอสิตีไล่นะแต่ว่า
ค่ะ
คาดว่าที่ให้นะนี่เลยสร้างศาลให้เพิ่นสองศาลนี่
ค่ะ โอ
เอ้ อศาลปูญากับ้ศาลอันที่เป็นอยู่ต้นอัน
ค่ะโอ
อยู่ทั้งต้น ต้นบักม่วงแห้งอะนะ
ค่ะ
อืมมีศาลนี่อันศาลปูญาตายายเพิ่นเจ้าที่วัดเพิ่นดอกนี่
ค่ะสาธุ
เออ
สาธุเด้
อืม
อ ลูกหลานเพิ่งบารมีเด้อปู่
นี่บาทมาเบิ่งหมองนี้บาทนี่อธิษฐานว่าอยากสร้างถ้าบุญบารมีเถิงก็อยากสร้างพระธาตุเจดีย์ไว้ในวัดไว้ว่า
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นแบบมาลากขึ้นก่อน
ค่ะ เพิ่นรักขึ้นก่อนเนาะค่ะปู่โอ้ส
เออเพิ่นอยาก ให้เขาสร้างคืออะไรเพิ่นมาลากขึ้นก่อนเป็นพระธาตุจอมปลวกพระธาตุเกศแก้วมงคลมุนี
ค่ะ
นี่
อืม
พระธาตุเกศแก้วมงคลมุนี
อืม
ซองข้างในเห็นไหม
ค่ะมาปู่เดี๋ยวสิไปส่องตั้งตั้งกัน
นี่นี่นี่เอาเจ้าเอาเอากล้องมาทางนี้
ค่ะค่ะ
เป็นพระธาตุเกศแก้ว
ค่ะขออนุญาตบาดคำเด้อปู่เด้อให้แล้วพี่น้อง
พระธาตุเพิ่นมันมาขึ้นไปก่อนให้แล้ว
อืม
นี่พวกนี้ก็เป็นมอแหกแตกโกแต่สมัยโบราณเด้อนี่
ค่ะ
ก้นขึ้นมาจากดินเพชรห้องน้ำเมื่อกี้นี่วางสองสามอาทิตย์ขึ้นหลังนี่
อืม
เป็นบ้านเก่าเมืองขอม
โอ
มีลูกปัด้มีต่างๆอยู่ในดินเขานี่ซับในดินสีในน้ำเพิ่นนี่
ค่ะ ค่ะ โอ้ อันนี้เป็น โอ้ อันนี้แอดเห็นอยู่นำพิพิธภัณฑ์เด้นี่ค่ะพญานาคเด้นี่
ไอ้
นี่ค่ะ
ตัวใด
ตัวนี้ตัวเทิงตัวเทิงค่ะ
เห็นว่า มอมออกมาออกมาแต่พูดทั้งไหนบุนี่เพิ่นได้ถือว่าเพิ่นเอาไว้นี่
ค่ะ โอ้ ค่ะ อืม โอ้
อ๋อก็เท่านี้ตัวจักสิว่าแนวใดมีแต่แนวดีๆนี่จุดธูปอยู่นี่ล่ะมื้อนั้น
ค่ะ ค่ะ
สี่ สี่เจ็ด สี่เจ็ดสามตัวหนึ่งสองแปด สองแปดสองอยู่ในนี่เบิร์ดเอาบ้าแต่เจ็ดสอง
ค่ะ ค่ะว่าแต่เกตสองสิ
<laughs> อยู่นี่เบิร์ดทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
แปดสามมันก็เป็นตัวเก้าเนาะ
ค่ะ
เออ
อืม
สามสองกันเลี้ยงกันสลอยอยู่
ค่ะโอ้
อืม
ค่ะคือ โอ้เพิ่นก็เลยอยู่งามคักเนาะปู่เนาะ
อืม ตรงนั้น
อืม เป็นจั่งใด
มีแม่ซีบ่ยัง
แม่ชีผู้หนึ่ง
แม่ซีแก้ว
อืม
แม่ซีเพิ่นลงมาจากภูนะ
อืมค่ะ
เพิ่นมาแต่เดือนอันมิถุนาว่าเดือนพฤษภาเพิ่นมา มาเผาอยู่นี่
ให้ เอฟซีเบิ่งซอยกัน
แล้วก็ในในในอันนั้นดิในอันในองค์ในองค์พระธาตุจอมปลวกเขานั่นเลยเป็นผู้ใด เป็น
เพิ่นชื่อย่าเกศแก้วมณี
อืม
ไม่ชื่อเพิ่น
อืม
บ่อืม ยายเกศแก้วมณีเนาะเพิ่นเป็นแม่ชีแก้ว
อืมค่ะ
คือเพิ่นนั่น
อ่า
อืม
ใช่เกอันอ๋อเพิ่นว่า อันถ้า เพิ่นว่าถ้าให้น้องนัดมาสร้างซอยนี่สิได้บ่ว่าซั่น
ได้แห่งดีให้เป็นบุญบารมีเนาะแม่พร
อืม แม่นตัวค่ะ
อืม
ป้าทำบุญเนาะ
เออเฮ็ดไปเบิดนั่นละบุญ
อัน อัน
อืม
หมายถึงว่าอันบ่ต้องทายไอ้ดอกเนาะปู่เนาะ
อืม
ผู้ขาสิทำอันอัน
อืม ทำบุญให้ปู่
เออดีแล้วล่ะปู่จะได้ไปต่อยอดไปต้นพระป้าทอดดอกไม้เงินมื้อนี้ เออ สาธุสาธุเด้อถามมาแล้วให้ไหลคืนคือเก่าน้องนัดเอ้ย
เดี๋ยวสิต่อยอดนำอยู่เด้อปู่เด้อ
เออจ้าจ้า ไหลคืนคือเก่ามีแต่แนวดีๆ
ไป พรพระรวยก็สิต่อยอดให้ฝาก
ดีแล้วล่ะ
เอฟซี นำอยากให้ เอฟ ซี แฟนช่องพรพระ
เออ
อยากให้มาซอยสร้างนำว่าซั่นว่าน้องนัดอันสื่อสารได้แล้วก็
รวยโชคหมาน อืม
อืม
อยากให้น้องนัดได้อันแนวทางแล้วก็ได้ตัวดีพร้อม
อืม
แม่นถ้านะครับพาแม่พรวิ่งขึ้นมาโลดเอา
แล้วก็อัน
อืม
สาธุสาธุ
แม่พรนี่ว่าแต่ได้ค่าน้ำมันไปได้เบิดคุหม่องคุบ่อน
เออ ขอยัด
ซอยสร้างซอยเฮ็ดซอยแปลงซอยนั่นเด้อ
เออ
อืม
พวกอ่า
อันผู้ใดฮักแม่พรพารวยกะอย่าขามโฆษณาเด้ออดสาเบิ่งเอามันเอาแต่ตัวแรกแล่นหนีได้มันก็บ่มีโชคมีลาภนะจังมาจมให้เราต้องดูให้จบดูทุกคลิปคือพระอาจารย์ให้เบิ่งแม่พรติดตามมาเป็น
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี แม่พรมากระโดนเติบแล้วล่ะ
ค่ะ
จังมาพ่อน้องนัดนี่ที่แรกพ่อน้องหนูดีก็ถือว่าโออยู่
สา สาธุ ค่ะ
มาเจอน้องนัดนี่แพงคัก
แห่งจังเด้อปู่
แพงจังอืม
อืม
เอานั่นน่ะฝากไว้เด้อ เอฟ ซี แม่พรทุก พรพารวยก็ไผก็
สุภารวยพรชาแนลค่ะปู่
สุพารวย เออหั่นแหละทุกๆทีมงานนี่แหละใจถึงใจบุญ
ค่ะ ค่ะผู้ใด
มามากับมาอีหลี
ค่ะ
เออบ่าวานเพื่อกับไปหลายที่หลายมองเนาะ
ค่ะ
เออไปพูนแล้วก็ สามจุดได้บ่าวานนี่สองจุดจุดใหญ่ก็คืออยู่คำชะโนด
ค่ะปู่
ออกจากคำชะโนดได้บืนมาหาปูฝนกระตกค่ำ
ค่ะ
เออก็มากินข้าวแรงนอนอยู่พี่ละไม่ออกก็มา หาแล้วกินให้กิน
ค่ะจะไม่
แขกไปไทยมา
ค่ะไม่ว่าก็มาอยู่นำจน
นอนอยู่พี่คืนหนึ่ง
ถ้าผู้ใดอยากเห็นไกลๆก็อย่าข้ามโฆษณาเนาะปู่เนาะ
แมนแมนเพราะว่าเฮาได้ทั้งสี่ยะสิว่าแปดนาทีสิบคือกำหนดเขามันมีแปดถึงสิบนาที
ค่ะ
เฮาต้องเว้าไปสาธยายไป
ค่ะ
ต้องเฮ็ดให้มันกันสปอยคลิปลงบ่ได้
ค่ะ
เออ
สิใส่โฆษณา
ยะสิว่าอันอยากเว้าดูเว้านั่นบ่นี่คือเขาคอมเมนต์ไปมันบ่แม่นเฮาคอมเมนต์บ่ดีสิ่งบ่ดีกับเขาในโตเฮา
ค่ะ ค่ะ ค่ะปู่
เฮา คิดบวกมีแต่พลังบวกมีแต่บุญบารมีมื้อนี้อาจสิบ่คันถึงมื้อหน้าอาจสิถึง
ค่ะสาธุปู่
เพิ่นสิคอย ให้เฮาแนวมื้อนี้เป็นแนวนั้น
ค่ะ ค่ะสาธุ
เนาะ
สาธุค่ะปู่
ไปไปสันข่าววัดแล้วๆเด้บัด
ไปไปหมดแล้วค่ะปู่สันข้าวเลยเด้อค่ะหน่อย
คันถูก คันถูกลอตเตอรี่ให้สร้างหลายหลายว่าซั้น
ค่ะสาธุ
บ่โอ้ยให้สั่งให้ได้ต้องเอาบอกแน่บอก เอฟ ซี แม่พรแน่เด้อให้ตรงๆเด้อเป๊ะๆงวดแรกที่มาเยี่ยมมายามก็ให้เป๊ะๆเด้อ
เออ ค่ะ
ปูแก่เอ่อปูย่าตายายอยู่นี่ก็เลยแม่นางตะเคียนบุญตานี้บุญสิริแม่นางตะเคียนสบายเงินสบายทอง
อืม
ปูเอ่อปูพญานาคมุจลินเนาะ
ค่ะสาธุ
พระธาตุเกศแก้วมงคลมุนีอันนี้ก็มีแม่ซีเพิ่นเผาอยู่นี่เผาพระธาตุองค์นี้อยู่นี่แม่ซีแก้วมาจากทั้งภูพานผู้ใดยอดภูพานภูผายน
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นมาแต่เดือนพฤเอ่อเมษาพฤษภา
ค่ะ
อืม
เอาสาธุปู่มนต์ฉันข้าวเด้อค่ะหน่อยสิเลยเวลา
เอปรยาสาธุ
อืม
เพิ่นว่าให้มนต์ฉันข้าว
ค่ะ
พา